แซ่บบ่ โอ้
เขาซื้อไอ้พุด มีปลา ปลาเนี่ย
เต้น
พี่เทน
เบิ้งฮะ
พี่เทน
เบิ้งมาเบิ้งดูฮะ
ไหน
เบิ้งแก้วน่ะ
แม่เว้าไทยใส่มันดูแม่
เอาออกแล้ว
แม่จะเว้าไทยใส่มันดู
กินข้าวกับอะไร
เทน กินข้าวกับอะไรเทน
พี่น้อง
เทน
ยายหัดเว้าไทย
กินข้าวกับอะไร ฮะ อร่อยไหม อร่อยไหม
เว้าไทยใช่ไหมมันก็เว้าลาวใส่อีกนะ ปลาปอง
บ่ อร่อยไหม ใช้น้องน้ำเด้
สุดแสบหูเลยอีหยังเลย
กินแล้วน้องน้ำน่ะ ไปไหน บ่
เมื่อกี้นะขี่รถเอาลงไปส่งแล้ว
ก็คอยเลข
หนีขึ้นมาก็ยังบินตาม
หนูอยู่กับไผ
โพดโพ
โอ
แสบ้หู
เป็นบ่าวแล้วบ่นี่นะ
ฉันเกลียดเธอ
ใกล้จะเอาเมียแล้วเนาะ
ไป
หน้าห้าวกระดูกแล้วบ่
เอา
โอ้ไอ้แก้มก็จะเอาเมียไอ้เท่นก็จะเอาเมีย
แกมกินข้าวยัง
ตายนะยายเนียงนี่เนาะจะหาเงินแต่ง
ฮะ ไม่มีที่กินข้าวแล้วพอเอไปนั่งกระสอบข้าวกินบ่
ฮะ อ๋อพ่อก็คือมันนอนอยู่จอบเก่าบนบ่
อื ม
ที่นอนหนูบ่อันน่ะบ่ โอ้ที่นอนหนู
เว้าไทยแม่ แม่เว้าไทยกับมัน
ว่าใช่บอกเป็นได้เหรอ
เอ้า <laughs> เว้าไทยบ่เป็นได้เลย
กินข้าวกับอะไร กินนมมีนมกินมาเนี่ย
มึงสิมาขี่หวดกูบ่เดี๋ยวนี้หึขี่หวดกูบ่
กินนมจืดเด้อ
หึ ขี่หวดกูติ โอ้ย
กินข้าวกับปลากระป๋อง
น้องน้ำว่ามันจะไม่โทรหาแม่แล้วน้องน้ำมันไม่รักแม่แล้วผมจะเอานูให้จะเบิ่งแล้วแม่
เอายังเกลือมันน่ะ
เปิดนูให้ง่ายเบิ่ง
หืม
<coughs> ตัวบักใหญ่
เอายังเกลือมันน่ะ
ผักบุ้ง
กินผักบ้งกับหยัง
สีปากสาวจอยพี่น้องสังเกต
โอ้ห
เลิศค่ะ
นูจักโต
หนูกี่ตัวบอกยายสิ สองตัว
สอง
สองตัว
สองผม
เร่งขึ้นดังๆเสียงนะฮะมันเว้า เออ
แม่ว่าหนูกี่ตัวมันว่าสองโตมันว่า นี่ว่าให้ยายมันฟังเด้ของเรา
โอ้ว่าวลาวก็เป็นว่าวไทยก็เป็นเนาะ
น้องน้ำไปไหนล่ะ
ว่าวเขมรก็ได้
<coughs>
เบิ่งมันใหญ่ปานใดล่ะหนูน่ะ ป้าโต น้องน้ำ
อืม
ทำอะไรอยู่น้องน้ำ น้องน้ำ
น้องน้ำมันไม่คุยกับแม่แล้วบอก
ป้าโตจ้องอยู่บนลูก
น้องน้ำไม่รักแม่แล้วเหรอ น้ำรักแม่ไหมคะ
นี่แต่ลูกกับลูก
ฮะ ฮะ พูดดังๆค่ะไม่ได้ยินเลย กินนมหน่อยเด้อ
น้องน้ำ ทำอะไรอยู่น้องน้ำ
รักยังดอก
อืม
ไปละอลิสาเห็นบ่าวไหม
อืม โอ้ อืม
โอ้
อะยังมันอ่ะนะ
หนู
หนูเป็นนี่
อืม
ที่มันอุ้มอยู่หั่นใด
อืม
ฮันว่าตุ๊กตา
ให้ไอ้บ่าวเบิ่งในหนูน่ะ
ไหนให้บ่าวดูที่หนูน่ะ ไหน
ใช้ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้แจ็คสิมันสิตายเมื่อไรน่ะบ่ใส่จับอุ้ยบักใหญ่ๆเนาะ
หนูอีหยัง
จ้างแล้วมาเอาไต่หัวแต่หางเนี่ย
มันชื่ออะไรหนูอ่ะ โอ้เชื่อลิเทอร์เบอร์เกอร์ไม่ใช่ขนมปังเหรอ
บ่ตายแต่ว่าเอามาแต่เฮิงหน่อยกันยัง
อืม แฮมเบอร์เกอร์เหรอ ทำไมมันน่าอร่อยอย่างนั้นน่ะ
เกลือมันเด้อลูกเด้อ เกลืออ่ะอันเกลือให้มันกินเด้ออย่ามันตาย
หนูจะจับมันเล่นบ่อยเด้อเพราะว่าจับเล่นทั้งวันเลยโหผมมา
อีตัวแย่งซีน
โอ้เอาไต่หัวอยู่พอ
ใส่หัว
อีตัวแย่งซีนพี่น้อง มันน่าตบมาก
ที่เขากลัวกระปากอยู่
กินนะแม่จอยเอามา
พ่อ บอกว่าหนูเล่นทั้งวันเลยแต่มันจะตายเด้อลูกเด้อ
สู่กินก่อน บ่อยากสิตัวสาม
จอยกินกล้วยสาบได้ไหมเฮ้ย
ไม่อยากค่ะ
เมื่อคืนนี้วิดีโอคอลกับไผ่
ได้อันนี้อ่ะ
แพง
ตะแพน
กินควายอะไรฮะ
แต่มันไปไก่ อ่ะ
เตี้ยขากินข้าวกับอะไรนานากินกล้วยเหรอไปกินกล้วยไปไปกินกล้วยไปไปเร็ว
เอามาไกลๆแม่
อลิสา
กินไป
น้องน้ำ
อืม
มาอยู่กับยายไหม
อืม
ว่า มาอยู่กับยายไหม มาบอก
ก็ใช่เธอ
ฮะ
มันได้หนูคนละโตสมบัตินี่
มาบอก
อืม
ฮะ โตเท่าใดก็หนูเนาะ
ตัวละร้อย โอ้ โอ้
ให้แม่อยู่กับพ่อ แม่นอนอยู่กับพ่อนก หนูก็มาอยู่กับยาย
มาไหมคะ
อืม
มาบอก
อืม
ฮะ
อยากมาอยู่กับยายไหม
โทรหากันคุมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อหนึ่งจักสิแม่นจักเทื่อ
อืม
แต่ปัจจุบันบางคนปัจจุบันเออบ่เคยเว้าถึงหลาน นั่นปัจจุบันอีแม่ว่าบ่เคยเว้าถึงหลาน
โอ
กลาง้คืนน่ะก็สินอนละสองสามเถื่อ
ยคู่มือ พี่น้องเอ้ย ว่ากับลูกกับหลานน่ะคู่มือ
ก่อนนอนก็จักสิแม่นจักเทื่อ
อืม
เพื่อจะได้นอน9 โมง 10 โมง
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
เว่ากันอยู่จวดจวดอยู่ คู่มือมือตัวได้รอบตัวได้เตือพอแหละ เห็นกันอยู่
อืมแต่กี้สมัยบ่มีเฟซ เพราะว่าโทร
โทรแล้วก็
มีแต่ได้เว่าได้ยินแต่เสียงคู่มือนี่เห็นกันขากปานยัง
อืม เห็นหน้าเห็นตา
กินยังก็แม่นเห็น
อืม
เห็นได้ก็เห็น
แต่กี้ได้ยินแต่เสียงแต่กี้
จะมันมุนหายมันหน่อยน้ำ
น้องน้ำ
เว้ากับบักเทนน่ะนะหน้ามันบ่ค่อยเว้า
อืม อีเยี่ยงก็อยากตอบแทนอยู่นะ
เห็นเลย
อีหยังซีนนี่
พี่เทนพี่เทนครับ
เห็น มาอยู่กับยายบ่ ฮะ มาบ่ มาเลี้ยงกล้วยได้เฮ้ยกล้วยเถิกของยายขายได้บ่ได้เอาไว้ได้
มามันว่ะ
นี่ก็เขาปล่อยไปนี่คันมัน ไปน้ำกล้วยแม่แล้วเจ้ามาผูกเขาว่าบ้าน
อืมเอาไป
บ่ทันไปแล้ว
มันยังหน่อยอยู่
มันบ่ทันพ่อ
มองยายบ้างด้วยล่ะ
มันบ่ทันพ่อกล้วยแม่
พี่เทน
มันบ่ค่อยมีควายดอกแม่เอ้ย
มือได้เข้าโรงเรียนน่ะ
สองบ่าวหนึ่งสาวบ่
เอออะกุย
กินแล้วเราพักกันนอนกองลอกหลอนอยู่สอบเข่า
ขูดกูนั่น เอออุ๊ย
ฮะ
เจ็บดิ
โซฟา
กินแล้วเราพักกันนอนกองอยู่บ่เบิ่งหนังบ่ บ่มีฟันแล้วเนาะ
พี่เทนกินข้าวกินนมหรือยัง
อะเกย
โทรศัพท์ของไปของมันแล้วเนาะ
มันเอามาจากกันนี่นะคุณอะ กินนมหรือยัง แล้วเบิ่งพอว่าให้10 บาทมันก็บ่เอามันเอาแบ่งเขียว
อืม
อืมแต่นม10 บาทนม10
เออเอี้ยงกูเจ็บเด้
ไปแล้วนะได้ไปแล้วงกงกลงไปแล้ว
โอ๊ย
จ่อยนะ ไปเรียนน้ำแท่นี้ละ
เธอบอกให้มันตามอัน
เฮ้ยบ่แม่นมันขี่สลังอะไรนี่ หึ
อืมมันแพง
โหดเด้
ตามกับเบื่อ
กูเจ็บ
นาง แพ้ไปแล้ว
มันลงไปหาหมกแทน
ว่าตัวไปแล้ว
นี่สารเนี่ย เปิดเทอมวันไหนเนี่ยลูก อ๋อแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันอะไร
ขูดบาดเบิดเลย
ไม่ใช่ ไม่ ก่อนจะวันอาทิตย์วันอะไร เออนั่นแหละวันเสาร์ วันจันทร์นี่วันที่30ไปโรงเรียนบอกหรือไปจัดโต๊ะ อ้ายกับสองนำ แก้ม
เอาข่าวและหนูนะเอาไว้แล้ว เอายังเกลือมานาน
มันปิดเทอมกันซ้ำมันสิเล่นโทรศัพท์พี่น้อง
เอายังเกลือหนูนะลูก
แล้วไปโรงเรียนก็โดนยึด
อืม
ฮะ เกลืออีหยังมันเกลือขนมบ่ บ่ได้เอานมให้มันกินบ่
มากินยังก็ได้ว่าซั่น
โตเป็นหนุ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เอ อ
หนา กระดูกแล้วเนาะ
โอ้ยเป็นบ่าวแล้วสิเอาเมียแล้วหลานสาวน่ะกามีผู้บ่าวแล้ว
อืม อืม
สาวสองคนมาได้บ่เทน
เออหลานชายก็มีผู้สาวแล้วมีแฟนเบิดแล้วว่ะจ้ะ
อืม
ตัวโตกีตาร์
น้องน้ำ แม่กลับไปนี้ให้แม่พาไปฉีดยาคุมนะลูก
ผมมันไต่หัวมันก็ไม่
ไม่ใช่
ตายนะหนูนะ ไต่หัวอยู่น่ะ
มันสิตายแล้วเอาข้าวอ่อนกงมันซะ
เอาเขากล้องไว้ลูก
เกลือให้มันกินเด้อเอาข้าวกงเกลือให้มันกิน
ตอนเที่ยงกับพ่อกับมาซื้อลูกชิ้นซื้อหยัง ไอ้ก๋วยเตี๋ยวมาให้ลูกกิน
เบิ้งอีหยังเส้นนี่
บ่ได้ไปขายบนมื้อเขาว่า
เอาใส่บนมือ
อีหยังเส้น
มาหาลูกมัน
อีเน่ามึง
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ลูกกินซื้อลูกชิ้น ถ้าลูกอยากยังก็ไปซื้อให้กินถ้าลูกว่าอยากกินผัดกะเพราก็ไปซื้อ
ก็แน่น่ะเขาก็สิว่าแนวใดก็เบิ่งลูกเป็นลูก
ตัวอะไรด้วยเอาไปใส่มันพี่เต้ตกตาย
เออมันสิหายใจบ่ได้นะฮะ
เป็นตาซัง
แล้วมันหายใจไม่ออกแล้วน่ะ
เอ้าเกือบอีแม่บ่นี่ โอ๊ย บินขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
เกิมนี่แหละพี่น้องเอ้ยไปเที่ยวตลาดก็ได้
อืม สำนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป
ใส่ไป
ยายเพิ่นว่ากับตานทรายเพิ่น
ใส่ไปจนสิ
เขา
เกือบจะเมื่อพุ่นเนาะ
อยากจะไปเหยียบอยู่ตลาดดงเขาเหยียบสนองเกือบขาดนะเมื่อ
ไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เอา มาใส่กรงไว้แล้วไปเต้นได้แล้วให้อาหารมันกินเด้อ